รีโวตู้ทึบข้าวไม่ผ่อนแค่หกพันจดทะเบียนโรงแรมมาให้กันแม็กไม่ยางไม่ตู้ไม่คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทซองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโคตรคุ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะวันนี้มาพบกับศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวหรือว่ารถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะเสรีไทยรถสวยของเราวันนี้มาพบกับน้องแป๊บแน่นอนน้องแป๊บมีรถเข้ามาไม่ให้คุณลูกค้าอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเชิงพาณิชย์นะคะคันนี้ผ่อนถูกราคาถูกที่สำคัญเป็นขวัญใจ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ J นะคะคันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะหรือว่าสีเทาหน้าดำคันนี้นะคะสภาพสวยตัวรถนะคะขนาดปี สองพันสิบแปด นะคะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆคันนี้รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะสภาพด้านข้างของตัวรถและคันนี้เราปรุงแต่งอะไรมาให้บ้างนะคะคันนี้เราปรุงแต่งมาให้โดยล้อแม็กเวลถังซี่ล้อแม็กไม่ยางไม่อันนี้เบิกมาให้เลยนะคะถังซี่ล้อแล้วก็สภาพด้านข้างของตัวรถนะคะก็คือเดิมโรงงานที่สำคัญคันนี้นะคะมาพร้อมกับตู้อลูมิเนียมนะคะเป็นตู้ทึบความสูงซ่องเมสซิฟจดทะเบียนโรงแรมมาให้เรียบร้อยคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ นะคะล้อล่างก็เหมือนกันอย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะเป็นล้อแม็กเวลนะคะดอกยางหน้าหน้ารองลึกนะคะสภาพสวยลูกค้ารับรถไปก็สามารถไปวิ่งงานได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านล่างคันนี้ก็ปรุงแต่งด้วย และคำลบปลายนะคะมาให้ด้วยนะช่วงหลังของเราคันนี้ก็ช่วงหลังเดิมโรงงานนะคะยางสเปรย์ก็มีมาให้นะคะสภาพสวยแน่นอนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวน้องแป๊บให้ดูในส่วนของตัวตู้กันบ้างนะคะคันนี้เป็นตู้ไม่จริงไหมนะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลย ผู้หญิงอย่างเราก็เปิดได้นะคะคันนี้ก็จะเป็นตู้ไม่เป็นไม้กระดานอัดนะคะซุ้งซ่องแมทซิปนะคะแม็กไลเนอร์มีมาให้พร้อมนะคะใครที่เอาไปวิ่งงานวิ่งเคอรี่วิ่งค้นคล่องนะคะทางโลจิสติกนะคะคุมมากๆเปิดปิดง่ายสะดวกนะคะผู้หญิงก็สามารถเปิดปิดได้ครับขับชายได้นะคะเดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างอีกคันนะคะคันนี้อย่างที่บอกนะคะสีตัวรถนะคะเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาสีสวยนะคะนานๆจะมีเข้ามาเดี๋ยวมาดูข้างข้างในกันก่อนนะคะคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ประตูด้านข้างกันบ้างนะคะฝั่งคนขับก็คือสภาพเดิมโรงงานนะคะเม็ดเม็ดอาร์คนี่คือมีทุกจุดนะคะเดิมๆมาจากโรงงานเลยสภาพสวยภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะเป็นเบาะนั่งดูแลรักษาได้ง่าย แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะแม่ไม้แม่แรงต่างๆนะคะก็มีมาให้อยู่ด้านล่างของคนขับพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส แอร์แบ็กคูน่าให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้เรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะก็ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ระบบวิทยุฟังก์ชันต่างๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นระบบแอร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual ห้า speed ฝ้าไปด้านด้านบนก็คือใช้งานได้หมดเลยนะคะ นี่ไฟต่างๆนะคะซองเก็บข้องเก็บแหวนต่างๆ ก็คือยังสวยกริบยังใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้รถพึ่งเข้ามานะแป๊บก็จะพามาให้ชมแบบ ไม่ทันได้เช็ดไม่ทันได้ล้างนะคะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไล่เยิ้มคานหน้าเดิมโรงงานนะคะอาแตมซี่มีมาให้เห็นแบบเด่นชัด แล้วก็มีตราปั๊มของโตโยต้านะคะ จากศูนย์มาให้เลย แผ่นกันความร้อนคันนี้ก็มีมาให้แผ่นเพจหมอก็สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะปี สองพันสิบแปด ของเราตัวนงตัวน็อตคานหน้าฝ้ากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้นะแป๊บค่ายอยู่ในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะคันนี้ ผ่อนอยู่เพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยากได้คันนี้บอกได้เลยแต่งแม็กมาให้จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ สนใจกับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโล รับส่วนลดไปอีกนะ ห้าพัน บาท หรือโปรช่วยผ่อนอีก ห้า งวดนะคะ มาพร้อมดอกเบี้ยถูกสุดๆอยู่สองบาทว่านะคะ ใครสนใจก็รีบโทรหานะแป๊บก่อนเลยนะจีเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า ฟังไม่ผิดนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้า จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนรับรองว่าไม่ผิดหวังนะสนใจคันนี้แคปโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย
Home